โอ้ โหเสาร์อาทิตย์นี่คนแม่งอย่างเยอะเลยนะครับ คนเยอะเยอะเลยครับ เข้ามาขายของกันดีกว่า ครับพอดีวันนี้มาเที่ยวที่ <laughs> บ้านเนี่ยครับพอดีเพื่อนมาจากโปแลนด์อยู่เนม
Łukasz,
โอเค
Laura,
มาจากเดินมาจากภูเก็ตนะฮะก็เมื่อคืนนอนที่นี่หนึ่งคืนแต่หนาวมากนอนไม่ได้
Thailand.
นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลให้นะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอก <laughs> โอเค
ที่ขับรถคันดัง ๆ มาใช่ไหม
อ่าใช่เนี่ยเจ้าหน้าที่ดูแลเลยทำมาเสื้อมาให้
ตอนแรกเขาจะเดินออกไปก็เลยบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้
อ๋อ แล้วฮัลโหล <laughs> แม่งโดนเขาแล้ว ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวโปแลนด์ โปแลนด์เล่นเขาให้ครับ ไม่หยุดเลย กูนะ very good
Good, good. Mm.
โอเค เอาละ เราเต้นกันเฉย นี่กูต้องมาเจอกับอะไรวะเนี่ย <laughs> โปแลนด์ลูคัส นี่ที่นี่นะครับ นี่ที่ บนยอดเขาพระธาตุนะครับ โหดูดิมันขึ้นบนต้นไม้ ลูคัส กูนะ เอาแล้ว โปแลนด์เป็นคาสาแล้วตอนนี้ <laughs> กูต้องเจออะไรวะเนี่ย <laughs> อย่าล่วงลงมาเด้อ เฮ้ยมันไปอีกว่ะ เฮียนี่กู my friend ฝรั่งกูมันสุดยอดจริงๆ
No trzy, trzy. Ujo!
เออโอเคลูกค้าโอเคนะ
Nie!
อย่าประมาทเด้อ
Wow! Przestań, bo to się skruchę.
ลูกค้าโอเคนะลูกค้า
Ty spadniesz zaraz, złaź!
stop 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 stop
Wracaj!
โอเค
Bye, bye.